สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเออลองมาพิจารณาข้อมูลที่เราได้มากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ปัจจุบันระหว่างไทยกับกัมพูชา เราจะมาดูกันว่าเออข้อมูลตอนนี้เนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งว่ามันยังรุนแรงอยู่จริงหรือเปล่า แล้วก็เอ่อมีใครแบบคอยหนุนอยู่เบื้องหลังอย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาไหม และที่สำคัญเลย ทำไมประเด็นพิพาทบางเรื่องมันดูยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้นสักที คำถามตั้งต้นจากข้อมูลที่เรามีก็คือ ปัจจุบันเนี้ยกัมพูชายังมีความขัดแย้งกับไทยอยู่หรือเปล่า เรามาหาคำตอบกันครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่เอ่อน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังติดภาพเดิมๆเนาะ ภาพความขัดแย้งที่เคยรุนแรงในอดีต โดยเฉพาะเหตุการณ์ปะทะกัน ตามแนวชายแดนที่เคยเป็นข่าวใหญ่เมื่อหลายปีก่อน แต่ถ้าเราดูข้อมูลที่เรามีณปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ต้องบอกว่าสถานการณ์จริง ๆ ตอนนี้เนี่ยมันซับซ้อนกว่าภาพจำพวกนั้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็อาจจะต่างออกไปพอสมควรด้วยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะข้อมูลส่วนแรกกันเลย จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ชัดเจนว่าณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ไม่มีสงครามเต็มรูปแบบนะครับ ในเชิงการทหารระหว่างไทยกับกัมพูชา อันนี้หมายความว่าทั้งสองประเทศได้ได้ไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามเป็นทางการแล้วถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่มีสถานะสงครามแบบเป็นทางการ ไม่มีการเคลื่อนกำลังทหารขนาดใหญ่เพื่อรบกัน แต่ว่าการไม่มีสงครามเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์จะราบรื่นนะคะ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมันชี้ว่ายังมีสิ่งที่เรียกว่า ความขัดแย้งตกค้าง หรือความตึงเครียดที่มันเอ่อปะทุขึ้นมาเป็นช่วงๆอยู่ค่ะ ซึ่งรูปแบบความขัดแย้งมันก็เปลี่ยนไปนะคะ มันไม่ใช่การปะทะด้วยอาวุธโดยตรงเหมือนเมื่อก่อน แต่กลายเป็นความขัดแย้งในมิติอื่น ๆ ที่มันซับซ้อนกว่าเดิมค่ะ
อือหือ น่าสนใจครับ แล้วไอ้ความขัดแย้งในมิติอื่นที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุไว้หลายเรื่องเลย ที่ดูจะชัดที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องข้อพิพาทชายแดน อันนี้เป็นประเด็นคลาสสิกเลย ที่ยังอยู่ โดยเฉพาะพื้นที่รอบๆ ปราสาทพระวิหาร อันนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ละเอียดอ่อนตลอดมา
รากของความไม่ไว้ใจกันในหลาย ๆ ครั้งด้วย คือความไม่ชัดเจน หรือการที่ยังไม่มีเส้นเขตแดนที่ยอมรับร่วมกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในบางพื้นที่เนี่ย มันเหมือนเอ่อเชื้อไฟที่รอคนมาจุดได้ตลอดเวลา ข้อมูลบอกว่าแม้จะมีกลไกคุยกันอยู่นะคะ ระดับทวิภาคี แต่ความคืบหน้าเรื่องปักปันเขตแดนในพื้นที่ทับซ้อนสำคัญสำคัญเนี่ย มันยังช้ามาก และบางทีก็หยุดไปเลยค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องเขตแดนที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้แล้วเนี่ย ข้อมูลยังชี้ไปที่บทบาทของการเมืองภายในด้วยนะครับของทั้งสองประเทศเลย มีการตั้งข้อสังเกตว่าบางทีนักการเมืองหรือกลุ่มอำนาจแต่ละฝั่ง อาจจะหยิบเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือสร้างภาพศัตรูภายนอก ขึ้นมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองในบ้านตัวเอง เช่น สร้างคะแนนนิยม หรือบางทีก็เบี่ยงเบนความสนใจคนออกจากปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาในประเทศไป
ประเด็นนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ การเมืองภายในนี่ส่งผลโดยตรงเลยนะคะ กับท่าทีและนโยบายต่างประเทศ การใช้เรื่องชาตินิยมมาปลุกความรู้สึกคนเพื่อหวังผลการเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่เห็นได้บ่อยๆนะคะ แล้วความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ซึ่งมีประวัติศาสตร์ร่วมกันยาวนานซับซ้อนเนี่ยก็หลายครั้งเลยที่ถูกดึงไปเกี่ยวกับการเมืองแบบนี้ ข้อมูลบางส่วนก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าช่วงที่ชายแดนตึงเครียดเนี่ยมันดูจะพอดีกับช่วงเลือกตั้ง หรือสถานการณ์การเมืองภายในที่กำลังร้อนๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพอดี
อืม ดูเหมือนการเมืองภายในนี้เป็นตัวแปรที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ แล้วอีกปัจจัยที่ข้อมูลพูดถึงคือเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ อันนี้ดูจะเกี่ยวไปหมดเลย ทั้งเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษต่างๆ ที่ตั้งตามแนวชายแดน พวกพื้นที่ที่ออกแบบมาดึงการลงทุนนะครับ การลงทุนข้ามแดน การแข่งขันเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ประมงในทะเลที่ยังตกลงเขตไม่ได้ การทำเหมือง หรือแม้แต่การลักลอบตัดไม้ในป่าชายแดนที่ยังทับซ้อนกันอยู่
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องนี้ยิ่งแก้ยากขึ้นไปอีกก็คือ ปัจจัยต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งเขตแดน การเมืองภายในผลประโยชน์เศรษฐกิจ มันมักจะเกี่ยวพันกันจนแยกไม่ออกเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ พอเขตแดนไม่ชัด มันก็เกิดช่องว่าง หรือเกิดความขัดแย้งเรื่องสิทธิ์ในการเข้าถึงทรัพยากรหรือการลงทุน พอมีผลประโยชน์เศรษฐกิจเข้ามา ก็อาจจะมีกลุ่มทุน ผู้มีอิทธิพลเข้ามาหาประโยชน์ แล้วถ้าเรื่องนั้นถูกโยงกับการเมืองภายใน มีการสร้างกระแสชาตินิยม หรือใช้โจมตีกันทางการเมือง ปัญหามันก็จะยิ่งซับซ้อนบานปลายแล้วก็หาทางออกยากขึ้นไปอีกค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนกลุ่บกเอ่อเหมือนปมเชือกที่พันกันยุ่งไปหมดเลยนะครับ ทีนี้เราไปต่อประเด็นถัดไป ซึ่งก็น่าสนใจมากๆเหมือนกัน แล้วก็เป็นคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยอยู่ คือเรื่องอิทธิพลจากภายนอกครับ ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจขึ้นมา มันมีข้อมูลอะไรไหมครับ ที่บอกว่ามีใครหรือประเทศมหาอำนาจไหนกำลังอยู่เบื้องหลัง หรือให้การสนับสนุนกัมพูชาในลักษณะที่อาจจะเป็นภัย หรือส่งเสริมให้เกิดความขัดแย้งกับไทย
คำถามว่าใครอยู่เบื้องหลังเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกหยิบมาพูดกันเรื่อยๆนะคะในวงการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ถ้าเราดูจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยจะเห็นว่ามีการพูดถึงบทบาทของมหาอำนาจ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านที่สำคัญกับกัมพูชาอยู่หลายประเทศเลยค่ะ
ครับ และประเทศไหนที่ถูกจับตาเป็นพิเศษครับในบริบทนี้
ประเทศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแล้วก็มีบทบาทชัดเจนมากๆในปัจจุบันก็คือจีนค่ะ สาธารณรัฐประชาชนจีน ข้อมูลนี้บอกตรงกันเลยค่ะว่าจีนเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดในกัมพูชาแบบไม่มีใครเถียงได้ มีเงินลงทุนมหาศาลเลยนะคะ ไหลเข้ากัมพูชาในหลายโครงการมากๆ โดยเฉพาะพวกโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆ อย่างถนน ท่าเรือน้ำลึกที่สีหนุวิล สนามบิน เขื่อนไฟฟ้า รวมถึงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษต่างๆ นอกเหนือจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วนะคะ ข้อมูลยังชี้ว่ามีความร่วมมือทางทหารเพิ่มขึ้นด้วย เช่น ซ้อมรบร่วมกัน ให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดการตีความไปต่างๆ นานาว่าจีนมองกัมพูชาเป็นเหมือนเออฐานที่มั่น หรือพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก ในภูมิภาคนี้เพื่อจะคานอำนาจกับอิทธิพลของสหรัฐ แล้วก็พันธมิตรในแถบนี้นะคะ
อือหือ การลงทุนมหาศาลแล้วก็ความร่วมมือทางทหารที่ว่าเนี่ย มันส่งผลต่อท่าทีของกัมพูชาต่อไทยยังไงบ้างครับ มีข้อมูลชี้ไปทางนั้นไหม
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ ข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ ที่จะสรุปได้ว่าการสนับสนุนจากจีนเนี่ยมีเป้าหมายตรงๆ เพื่อหนุนหลังให้กัมพูชาทำสงคราม หรือสร้างความขัดแย้งรุนแรงกับไทย แต่สิ่งที่ข้อมูลชี้ให้เห็นก็คือ การสนับสนุนและความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับจีนเนี่ยมันช่วยเสริมศักยภาพทางเศรษฐกิจและการทหารของกัมพูชาให้แข็งแกร่งขึ้นแบบมีนัยสำคัญเลย แล้วก็เพิ่มอำนาจต่อรองหรือความเชื่อมั่น ในการยืนหยัดตามจุดยืนตัวเองในเวทีระหว่างประเทศมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันย่อมส่งผลต่อพลวัตความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงไทยด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้ค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในภูมิภาคทางอ้อม มากกว่าจะเป็นการยุให้เกิดสงครามโดยตรงค่ะ
เข้าใจครับ คืออาจจะไม่ใช่หนุนให้รบ แต่เป็นการเสริมความแข็งแกร่ง ซึ่งอาจจะส่งผลต่อท่าทีในการเจรจา หรือการยืนหยัดในประเด็นข้อพิพาทต่างๆ ได้ และประเทศอื่นล่ะครับ อย่างเวียดนามที่เมื่อก่อนเคยมีบทบาทมีอิทธิพลสูงมากในกัมพูชา ปัจจุบันเป็นไงบ้างครับ
สำหรับเวียดนามนะคะ ข้อมูลชี้ว่าแม้จะมีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ การเมืองที่ใกล้ชิดกันมานาน โดยเฉพาะบทบาทหลังยุคเขมรแดงจบไป แต่ในปัจจุบันเนี้ยดูเหมือนว่าอิทธิพลโดยตรงของเวียดนามต่อการตัดสินใจเชิงนโยบายของกัมพูชาจะลดลงไปพอสมควรเลยค่ะ ถ้าเทียบกับอิทธิพลของจีนที่เพิ่มขึ้นเร็วมาก นอกจากนี้ที่น่าสนใจคือ ข้อมูลยังบอกถึงความขัดแย้ง หรือความเห็นไม่ตรงกันระหว่างกัมพูชากับเวียดนามเองในบางเรื่องด้วยซ้ำค่ะ เช่น ปัญหาเขตแดนทางบก ทางทะเลระหว่างสองประเทศ ซึ่งก็ยังคุยกันอยู่ ดังนั้นบทบาทของเวียดนามในฐานะผู้มีอิทธิพลเบื้องหลัง ที่จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ก็เลยดูมีน้ำหนักน้อยลงในปัจจุบันค่ะ
ครับครับ แล้วกลุ่มประเทศตะวันตกล่ะครับ อย่างสหรัฐหรือ อี ยู มีบทบาทในสมการนี้ไหม
ในส่วนของกลุ่มประเทศตะวันตกนะคะ ข้อมูลระบุว่าความสนใจหลักของเขามักจะเน้นไปที่เรื่องการส่งเสริมประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน หลักนิติธรรมในกัมพูชามากกว่า ก็มีความพยายามใช้มาตรการกดดันทางด้านทางทูตหรือทางเศรษฐกิจบ้าง อย่างเช่น ทบทวนสิทธิพิเศษทางการค้า เพื่อให้รัฐบาลกัมพูชาปรับปรุงเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆ ค่ะ แต่ข้อมูลไม่ปรากฏเลยค่ะว่าประเทศตะวันตก เขามามีบทบาทโดยตรงในการแทรกแซง สนับสนุน หรือยุยงให้เกิดความขัดแย้งเรื่องเขตแดนระหว่างกัมพูชากับไทย
อือหือ งั้นถ้าให้สรุปประเด็นเรื่องอิทธิพลภายนอกอีกทีก็คือ จีนมีบทบาทสูงมากทางเศรษฐกิจยุทธศาสตร์ ซึ่งส่งผลทางอ้อมต่อสมดุลอำนาจ ท่าทีของกัมพูชา แต่ไม่มีหลักฐานว่าหนุนให้เกิดสงครามกับไทยโดยตรง ส่วนเวียดนามบทบาทลดลง ตะวันตกก็เน้นประเด็นอื่นเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือภาพรวมที่ข้อมูลที่เรามีนำเสนอค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การตีความผลกระทบระยะยาวของการที่ประเทศเล็กๆ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับมหาอำนาจอย่างจีนเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ ว่าจะส่งผลต่อเสถียรภาพ ความสัมพันธ์ในภูมิภาคโดยรวมยังไง
เอาละครับ พอเราเข้าใจภาพรวมสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็บทบาทปัจจัยภายนอกแล้ว ทีนี้ลองย้อนกลับมาดูที่เอ่อต้นตอของปัญหาที่ยังค้างอยู่กันบ้าง แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงทำไมประเด็นข้อพิพาทโดยเฉพาะเรื่องเขตแดนที่เราคุยกันตอนต้น มันถึงยังคาราคาซังแก้ไม่ตกสักที ทั้งๆที่ก็ดูเหมือนไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามใหญ่โตแล้ว
ประเด็นนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะคะว่า อะไรคือรากเหง้าจริง ๆ ที่ทำให้ปัญหาพวกนี้ยังอยู่ ข้อมูลได้ชี้ให้เห็นปัจจัยเชิงลึกหลายอย่างที่เกี่ยวพันกันอยู่นะคะ อย่างแรก และอาจจะสำคัญที่สุดเลย คือปัญหาทางเทคนิค เรื่องการปักปันเส้นเขตแดน ที่ยังไม่มีความชัดเจน หรือยังไม่มีข้อตกลงที่สองฝ่ายยอมรับร่วมกันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในหลาย ๆ จุด โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ละเอียดอ่อน หรือมีทรัพยากรธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวค่ะ
ปัญหาทางเทคนิคที่ว่านี่มันซับซ้อนขนาดไหนครับ
ซับซ้อนมากค่ะ เพราะมันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยุคอาณานิคม การใช้แผนที่คนละฉบับ หรือการตีความเอกสารหลักฐานประวัติศาสตร์ กฎหมายระหว่างประเทศที่ต่างกัน อย่างเช่น การยึดแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำไว้สมัยนู้น เช่น แผนที่หนึ่งต่อสองแสน ซึ่งฝ่ายหนึ่งอาจจะยึดเป็นหลัก แต่อีกฝ่ายอาจจะมองว่ามีข้อบกพร่อง หรือมีหลักฐานอื่นน่าเชื่อถือกว่า นอกจากนี้การกำหนดเส้นเขตแดนตามสันปันน้ำหรือแนวสันเขาในภูมิประเทศจริงๆเนี่ยก็อาจจะคลุมเครือหรือเปลี่ยนไปตามเวลาได้ทำให้การหาจุดที่ยอมรับร่วมกันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา แล้วก็ความไว้วางใจสูงมากค่ะ
เรื่องแผนที่กับสันปันน้ำนี่ เป็นประเด็นที่ได้ยินมาตลอดจริง ๆ ครับ แล้วนอกจากเรื่องเทคนิคเหล่านี้มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกปัจจัยที่สำคัญมาก แล้วก็อาจจะอ่อนไหวกว่าเรื่องเทคนิคคือ ความรู้สึกทางประวัติศาสตร์ และอารมณ์ความรู้สึกร่วมของคนในชาติ ที่มันฝังรากลึกอยู่ในสังคมของทั้งสองฝ่าย ประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชามันยาวนาน มีทั้งช่วงที่ดีช่วงที่ขัดแย้งบาดหมางกัน ความทรงจำเรื่องเล่า ตำนานหรือแม้แต่แบบเรียนประวัติศาสตร์ของแต่ละฝ่าย อาจจะนำเสนอภาพของอีกฝ่ายต่างกันไป ซึ่งความรู้สึกพวกเนี้ยมันมักจะถูกปลุกขึ้นมาได้ง่าย เมื่อมีประเด็นพิพาทเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับดินแดน หรือมรดกวัฒนธรรมที่ทับซ้อนกันทำให้การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลหรือหลักฐานอย่างเดียวมันยากขึ้นไปอีกค่ะ
แล้วปัจจัยนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องการเมืองภายในที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เชื่อมกันใกล้ชิดเลยค่ะ ผู้นำหรือกลุ่มการเมืองบางทีอาจจะมองว่า การหยิบยกประเด็นความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะประเด็นที่มันกระตุ้นความรู้สึกชาตินิยม หรือความรู้สึกถึงความเป็นอื่นของอีกฝ่ายได้ง่าย ๆ เนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสร้างฐานเสียง ระดมการสนับสนุน หรือเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน การทำให้ประเด็นข้อพิพาทมันคุกรุ่นอยู่เรื่อยๆ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการรักษาอำนาจ หรือสถานะทางการเมืองของบางกลุ่มได้ มากกว่าการพยายามแก้ปัญหาให้จบไปถาวรค่ะ
ครับ แล้วกรณีคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ล่ะครับ เกี่ยวกับปราสาทพระวิหาร คำตัดสินนั้นไม่ได้ช่วยให้เรื่องมันคลี่คลายหรือยุติไปเลยหรือครับ
นั่นเป็นอีกจุดที่มักจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกันนะคะคำตัดสินของศาลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยชี้ขาดเรื่องอธิปไตยเหนือตัวปราสาทพระวิหารว่าเป็นของกัมพูชา ซึ่งไทยเราก็ปฏิบัติตามคำตัดสินนั้นนะคะ แต่ประเด็นสำคัญคือศาลโลกไม่ได้ชี้ขาดหรือกำหนดเส้นเขตแดนในพื้นที่รอบๆ ตัวปราสาทอย่างชัดเจนในคำพิพากษาครั้งนั้นค่ะ ศาลแค่บอกว่าไทยต้องถอนกำลังออกจากตัวปราสาทแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงบนดินแดนกัมพูชา แต่ไม่ได้บอกว่าเส้นเขตแดนที่แน่นอนคือตรงไหนทำให้พื้นที่รอบๆ ตัวปราสาทยังเป็นพื้นที่พิพาทที่สองฝ่ายยังต้องเจรจาตกลงเรื่องปักปันเขตแดนกันต่อไป ซึ่งนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้ข้อพิพาทตรงนั้นยังยืดเยื้อมาถึงทุกวันนี้ แม้จะมีคำตัดสินศาลโลกออกมาแล้วก็ตามค่ะ
อ๋อ กระจ่างขึ้นมากเลยครับ สรุปแล้วถ้าให้มองภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เราพิจารณากันมา ก็คือณสถานการณ์ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะไม่มีสงครามแบบเป็นทางการระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่ก็ยังคงมีข้อพิพาทหรือความตึงเครียดที่ยังไม่คลี่คลาย ค้างคาอยู่หลายมิติ ทั้งปัญหาเขตแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้ ซึ่งมีรากมาจากทั้งปัญหาเทคนิคและประวัติศาสตร์ ปัจจัยการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ ที่อาจจะเข้ามามีบทบาทเป็นระยะระยะ แล้วก็ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจตามแนวชายแดนที่เกี่ยวพันซับซ้อนกันอยู่
ใช่ค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องอิทธิพลภายนอกนั้น ข้อมูลชี้ว่าจีนมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อกัมพูชา ทั้งทางเศรษฐกิจ แล้วก็อาจจะรวมถึงยุทธศาสตร์ด้วย ซึ่งส่งผลทางอ้อมต่อสมดุลในภูมิภาค แต่ข้อมูลที่เรามี